คุณหน่อยๆนี่แหละ
ผู้น้อยนี่มื้อนี้ก็จักมือแล้วเนี่ย
เก้าเก้ามือยังตึมมือหนึ่งสิฮอด
เศร้าเก่า
ฮะ
เดือน
เศร้าเก่า
เจ้าสบายดีเนาะพี่น้องที่ติดตาม Bounyoo Channel อยู่มื้อนี้ Bounyoo อ่าจะได้เอาเงินเนาะเอาเงินมาฝากให้อ่าน้องน้อยผู้ที่ Bounyoo ได้นำเสนอไปหั้นก็คือมีแอน้อยอายุยี่สิบเอ็ดมื้อนะเนาะแล้วก็มีนางน้อยคนนี้อ่า เพิ่นเพิ่นอูมอยู่มื้อนั้นหั้นเนาะแล้วบัดนี้หลังจากที่ Bounyoo ได้เอาคลิปลง ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอ่าฝากเงินมาให้ว่าซั่นซะเนาะฝากเงินมาให้ Bounyoo ก็เลยนำมาให้เพิ่นเนาะเป็นจังได๋เราไปติดตามเบิ่งบรรยากาศอยู่ในแม่เด็กน้อยก็อยู่ในหั้นแหละโอเค นี่ตัด
เอออันกันแต่ที่เราไปแม่ไปบ้านตอนไป
สร้างดังไฟอยู่บ่
ของน้อยโน่นนั่นแหละ
ฮะ สร้างดังไฟอยู่วะ
มือเราบุญหันกับพวกไป
สร้างอยู่นี่ <laughs> เออนี่น้อยก็สร้างดังไฟดังไฟเฮ็ดหยังกันน่ะ
ต้มน้ำให้บัก
ฮะ
ต้มน้ำให้บักอาหน่อย
ต้มน้ำให้บักอายหน่อยฮั่นเออ เอา
ไปวะ
<laughs> เรียบร้อยเนาะ ฟืนน้อยๆนึงเด้มันก็บ่ลุกโอ้
ไป
นี่เขาเจ้าก็อยู่ในนี่แหละนี่มีหลายคนอยู่ โอ้แจ้งดีอยู่เนาะโหพาปะเนาะ นี่มีบัวซ้อนบัวซ้อนก็นั่งท้าอยู่นี่
มานั่งลิ้นน้ำเป็นตุสุ
นี่ อยู่หลายคนอยู่เด้เรียกกันกับแม่อ่าผู้นั้นก็เป็นแม่เฒ่าเนาะแม่นบ่
อันนั้นแม่เท้า
อืม
อันนี้ล้านเบิดนี่นี่นะ เป็นล้านเบิด ล้านเบิด
เออ
สี่คน
เนี่ย
คนหน่อยๆนี่แหละ
ผู้น้อยนี่มื้อนี้ก็จักมือแล้วเนี่ย
เก้าเก้ามือยังตึมมือหนึ่งสิฮอด
เศร้าเก่า
ฮะ
เดือน
เศร้าเก่า
สาวเก้ามือ
เจ้า
<laughs> กำลังกินนมอยู่เลย เออ อ่ะปิดปิดก้อนใดบ่อ๋อก้อนใดบ่อ๋อก้อนใดบ่เดียวเดียวสิเอออ๋อนมก้อนเดียวอืมเอาเอาเอาเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเอาไปหม้อแล้ว Facebook แล้วก็ว่า YouTube สิว่าเฮาเอามาโซ่นมบ่ได้เด้ <laughs> โอ้ยบักฮามบักฮามมื้อนั้นเฮามาเจอกันสักเจ็ดมื้อเนาะมื้อนี้สาวเก้ามื้อละ
แหมมันก็เบิ่งกันเด้
เออ เอาเบิ่งหน้าดีๆดู
คือฮะคือพอคือแม่
อืมคือพ่อหรือคือแม่เหรอพ่อไปใส่เกาะ
คือพอมัน
ฮะ
ไปบ้านโนน
พ่อไทยบ้านใส่
เออหลวงพ่อเนาะ
เออ คือว่าได้ยินแม่เฒ่าว่าพ่อนี่ปะ
นี่นี่ฝาก เล็กน้อยนี้พอนี้ป่ะ
เออแต่
นี่ก็ซ้ำนี่แหละพอนี่
เออแต่ว่าพ่อนี่ยังตีพ่อผู้นี้นะ
ยังแต่มันเป็นเด็กน้อย
เออ
ซ้ำผู้นอนหนนาเมื่อกี้นี่นะน้องฝ้ายนอนอยู่นี่เมื่อกี้
น้อง
ไปใส่แล้วผู้นั้น
เขานั่งอยู่ที่
เออถ้าไม่เท่าไม่เท่าเพิ่นว่าหัวนี่ปะ
เออพวกนี้ปะเลย
แล้วแม่เมียไปแม่ แม่ไปให้ไม่ทู่
อืมไปนำกันเนี่ยไปนำนางนั่นแหละ
เขาจะมีแบบบริษัทไม่ทู่เฮ็ดไม่ทู่อยู่ไสเกาะ
อยู่อันนั้นนะตอนน้าที่ละหงนี่
ตอนนั้นกินละโฮม
อืม
อืม โอ้ยได้เดือนเท่าใดหรือว่าเขาจะให้เนี่ยใดให้เงิน
เฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นเป๋า ให้เป็นเป๋า อืม
นับเดียวบ่ได้อาบน้ำเทื่อ
อ่าบ่ได้อาบน้ำเทื่ออันเอื้อยเพิ่นต้มน้ำให้นี่เนาะซื้อหยังก็ตัวน้อย
ซื้อนา
ฮะเออซื้อนา
ซื้อนา
อุ้มตลอดนี่อุ้มน้องนั่นเนี่ย
อุ้มตลอดเที่ยวตลอด
เป็นล้านน่ะเนาะคนนี้ว่า
ล้านเนาะอันนี้เป็นเป็นเป็นน้องเจ้าติ
เป็นล้านเหรอ
ล้าน อันนี้ล้านลูกของลูกสาวอันนี้นะอันนี้ก็เป็นเล่นแหละโอ้
ลูกผู้พี่เอ้ย
อืม ก็คือเว้าแหละเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ฝากเงินมาให้เดี๋ยวสิเอาให้เอาบ่ซั่นอันน่ะ จับกอง <laughs> มือกองก็ได้ <laughs> ได้จับเอาเด้เอออ่าก็บ่เป็นหยัง เนี่ยหลังจากที่เพิ่นได้เห็นคลิปอัน Bounyoo ได้นำเสนอไปหันว่าอีน้อยนี่เพิ่นอูมเนาะแล้วเพิ่นก็เห็นแล้วสงสารแบบว่าอันน่ะเพิ่นว่าเห็นอีน้อยนี่อุ้มหลานเรา ตามแม่เฒ่าเพิ่นให้ข้อมูลว่าหลานน้อยนี่อายุสิบเจ็ดมื้อ แล้วก็ แม่หันไปเฮ็ดเวียกเนาะป่าลูกอยู่กับหลานกับแม่เฒ่าจังซี่นะ เพิ่นสงสารแล้วเพิ่นก็เลยว่าฝากเงินให้อันน่ะแม่ไอ้น้อยเด้อห้าแสน สินะ
เขาซื้อนมให้ลูก
เออฝากไว้ซื้อนมซื้อหยังให้ลูกนั่นแหละผู้น้อยนี่นะ อ่าซื้อ iPhone เดี๋ยวบัดนั้นแล้วเฮาสิอันน่ะเอาหูมาเบิ่งจากอันน่ะแคนาดาเนาะเพิ่นฝากมาให้หั่นน่ะ บ่อยู่ก็รู้สึกอันนั้น อ่าหนึ่งสอง สาม แต่ว่าแต่ว่ามีส่วนหนึ่งของของอีน้อยนี่เอาไว้เอาไว้ให้สามแสนให้ตัวสามแสน <laughs> เดี๋ยวสามแสนอ่าหนึ่ง
ฝาก
สองสาม อันนี้ให้ตัวว่าให้ตัวไปไว้ซื้อที่จริงเพิ่นบอกว่าให้ไปซื้ออันน่ะไปซื้อเครื่องนุ่งเครื่องหยังให้เฮียนแต่ว่า
เครื่องนุ่งเขาเหียนเดี๋ยวนี้นะ
เออแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นบ่ทันเข้าโรงเรียนเทื่อเนาะแต่ว่าให้เป็นเงินเอาให้แม่เฒ่าหรือว่าเอื้อยเอาไว้ให้ก็ได้เด้อแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งอีกของอันน่ะให้ไอ้น้อยแล้วก็ให้แม่ไอ้น้อยนี่ห้าแสนซั่น
วัดเนาะ
เออ
ดีแล้วบ่
เอาอันนี้เพราะว่าเพิ่นอยากแบ่งปันให้พวกเขาว่าซั่นซะเออเพิ่นแบ่งปันให้ให้ให้จ่ายแล้วก็ให้
จับนี่มัน
เอาไว้ซื้อเอาไว้ซื้อเครื่องไปโรงเรียนได้เข้าแล้วบ่โรงเรียนน่ะ
ยังมาทันได้เข้าที่มานี่ที่เขา
ยังบ่ได้เข้าจากเทื่อแม่นบ่ บ่ได้เข้าจากเทื่อเทื่อ อ่า อ่า นี่อันนี้ก็เอาไว้ซื้อนมให้หลานให้เนาะให้ลูกให้เนาะ
ไปซ้ายซ้ายเบิ่งบักน้อยดู
อ่า
โอ้กำลังรับ
ขึ้นดี
เออบ่เป็นหยังดอกสร้างเราสร้างเรา
เด้ได้เงินไปซื้อนมแล้วเนาะ
อืมเอาดีใจนำแล้ว Bounyoo ก็ดีใจนำแล้วเนาะมีแต่ว่า
ขอบหกขอบใจ
มื้อนี้ก็สิมีแนวนั้นแหละสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Bounyoo ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังล่วงหลายก็มีแต่ว่าเป็นภาพบรรยากาศอ่าเขาเจ้านั่งลิ้นกันอยู่เฮือนเนาะเบิ่งห้องเบิ่งเฮือนเขาเจ้าก็เบิ่งแล้วก็บ่ซั่นนั่นแหละเป็นห้องเป็นเฮือนอยู่นำกันจักคนนี่แหละดอกเฮือนนี่
ในในเงินในเฮือนเขาเจ้าเนี่ย
แปดคน
แป๊บคุณจะบล็อกปอกแป๊ก
อันนี้นี่แม่นเบิดวะนี่
นี่แม่
บ่แม่นแต่ผู้นั้นหั่น
เจ้า
เออ เออ เด้ขอบใจขอบใจลุงเพิ่นเด้ลุงเพิ่นเอาเงินให้ก่อน
เจ้าแม่
ขอบใจลุงเพิ่นเด้
เจ้าแม่
เออเอาไว้ใส่ไว้จ่ายไว้ซื้อเครื่องซื้อของหันแล้วก็ ซื้อขนมเนาะไว้ซื้อขนมกิน เออ ลุงเพิ่นเห็นเพิ่นดีใจเลย ใจ เห็นใจเลยดีใจในร้านในได้เงินไปซื้อขนม <laughs> ไอ้ไอ้ไอ้นี่สงกรานต์เนาะนี่เนาะ แม่นบ่
เป็น
ซื้อสงกรานต์บ่
มันเกิดของมัน
เกิด
มือต้อง
<laughs>
ก่อนมือจะขั้นลอง
การ พอดีถึงมือดิ
เออวันที่สิบสาม
เอาก็ขอบใจเนาะ Bounyoo ก็ขอบใจอ่าผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกคนเลยที่ติดตาม Bounyoo แล้วก็อ่าผู้ใดมีหยังเนาะอยากให้ Bounyoo อ่า เป็นสื่อกลางให้จังซี่กับ Bounyoo พร้อมเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ก็ Bounyoo ก็สิขออนุญาตจบคลิปไปก่อนเนาะมีหยังก็สามารถติดติดตามกันแบบอ่าไอ้น้องเนาะผู้ใดที่เข้ามาแล้วยังบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตาม
ขอบใจหลาย
Bounyoo ไว้เด้เนาะอ่าขอบใจหลายๆเด้อขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนแหละที่ติดตาม Bounyoo แล้วก็ให้ความสนับสนุน Bounyoo ตลอดมาเนาะแต่ Bounyoo ให้ Bounyoo ได้เป็นอ่าสะพานบุญให้ ได้ส่งต่อให้เขาเจ้าได้มีหอยยิ้มเขาเจ้าก็ดีใจแล้วแหละเนาะ Bounyoo ก็ดีใจที่เป็นผู้ให้เป็นผู้ส่งต่อให้โอเคขอบใจเนาะ ขอบใจขอบใจ
ขอบใจ